เป็นลงข้างๆนี่นี่ดูนะนี่นะ
ตรงไหนอะไกลๆอะ ตรงไกลๆก็ไม่มันสิ
ดูดิดูดิดูที่น้องโบมาร์กดิ <laughs> เห็นยัง อ้า ตกใจขอบคุณครับ
นี่ปืนอูซี่อูซี่ไม่ใช่สิ
อุ้ยไอ้ยคน
คนมาหาโบเหรอ
เหมือนบอทเลยอะ เหมือนบอทเลยอะ อย่ารัดเรานะเว้ยเฮ้ย ลง
ฟาร์มกัน
มันลงมาแบบไม่มีปืน
ปืนกัน
ฟาร์มไปก่อนได้นะฟาร์มไปก่อนได้
แป๊บนะ พี่มอสพี่กะลามอสขอบคุณค่ะขอบคุณค่ะติดดาวขอบคุณค่ะเฮ้ยคนมา เราปิดไมค์เฉย โอ้เอา เอ็ม โฟร์ มาแจกสวย สวยครับพี่สวย คนน่าไปแล้ว
มีอีกมีอีกมีอีก
คุณกระโดดเข้าจะตาย ตายแล้วตายแล้ว
สวย
พี่พี่ พี่แบงค์ มีใครคูณแปดเปล่า พี่แบงค์พี่แบงค์พี่แบงค์หลุดก็ว่า
พี่อุ้มเอาไอ้นี่
มีมีกระดาษ
กระดาษหรือรถ เอาดีๆ
หัวใจกระดาษ
สุนเขียวเพียบเลย
เบาๆก็หลาบ
เบาๆก็ขาด แต่กันเออเออ
กันกันร้อยห้าร้อยห้า
โอเคโอเคเฮ้ยมีคนยิงข้างหลัง
อ้าวมีคนยิงด้วย
มีคนเรียกมีคนเรียก อยู่ไหนอะเพื่อน
คนนะข้างบนข้างบนโบ
โอ้ตายเลยอะ เห็นแล้ว
Again.
โอ้ย
เยอะเยอะอย่าจอดพี่ต้องอย่าจอดตรงนี้อย่าจอดตรงนี้เยอะ
น้องโบชนน้องโบชน ใครน็อกอะไม่มีเนาะ
พี่โดนสไน
โอเค
สไนอยู่ขวานะสไนอยู่ขวา
ขวาอยู่ไหนอะ
สไนอยู่ขวาน่ะ
เห็นแล้วเห็นแล้วหินนี้
มาข้างหน่อยพี่ผมไม่เห็น
อยู่ไหนอะ
ตาย
อ้าว
สวยจ้าสวยจ้า
อุ้มเด้
อุ้มเดอุ้มเด
มันยิงผมเกือบตายน่ะ
พี่อุ้มตื่นแล้วไงไหนถาม พี่อุ้มอุ้มไหนมา
โอเค
เรียบร้อย
ยังยังยัง
เฮ้ยพี่อย่าบูลลี่ดิเราอะ
<laughs> พี่อุ้มมาแล้ว
เราจะเหิน
ลุยยูฮู
อ้าวไม่ใช่
เสียว
ว้าวบู
ได้อยู่ นี่ดิ้นไปดีหนึ่ง
โบปิดไมค์อะ
ลงสวย
เออ
โบปิดไมค์คุย
เราก็นึกว่าคุยอยู่คนเดียว ลืมเปิดไมค์กลับมา
ก็นึกว่าคุยกับคนเดียวอยู่คนเดียว
ไม่
ขวาเป็นขวา
อะถูกแล้ว
เพราะว่าเมื่อกี้ได้ยินเสียงอ้า
อ๋อ
ไม่ผมได้ยินได้ยินมันนานแล้วแต่คิดว่ามันปิดไมค์คุย
เป็นขวา คุยแป๊บนึงไงแล้วแบบลืมเปิด
อะไรครับ
AirDrop ทางนี้ทางนี้
Marked a location.
จอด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 
บนหัวเราเหรอ
นู่นอยู่ไกลทางนู้น
โนไปขวา ออกออกไปอีกออกไปอีก
อ่า โอเค
ไกลไกลไกลอยู่
เราจะทิ้งทุกคนไว้ข้างหลังครับ
เขาจะไปเอาก่อน เขาจะไปแตกก่อนพี่มาร์ค
เราจะทิ้งทุกคนไว้ข้างหลังครับ
จอด
เฮ้ย ใครเขายิงวะ
<laughs> ไม่มีสะดุ้งไม่มีสถาน เฮ้ย เฮ้ย
เออรู้ว่าอยากได้
เกาะสองเหลือปะ เกาะสองเหลือปะ
มีแต่เพน
<laughs> เหลือเหลือ
แตก แตกน้อยหนึ่ง ไหนเอ่ย
อุ้ย
หายไปในอากาศ
เขายิงก่อนนะ
ยิงเจ๋งว่ะ
ใช่
น้องปูยิงมาแล้ว
ไม่เขายิงเจ็บแล้วเมื่อกี้
ตายเลยเหรอ มาตัวเดียว
ตายเลยนะเขายิงมันเจ็บแล้วเมื่อกี้นะ
ใช่เลย
ทุกคนดูนี่สิ
ผม ผมสะกิดนิดเดียวเองอ่ะ
น้องโบสวยไหม เงียบ กริบ
ดีเลย
สุดยอด
ยิงสไนโดนอีก
สุดยอด
สองสอง
มันอยู่ฝั่งนู้นปะ จะข้ามตรงนู้นได้เนาะ
เป็นน้ำแข็งมั้ง น่าจะข้ามได้เลยอ่ะตรงเนี้ยเป็นน้ำแข็งอ่ะ
เนาะ แต่นะ มีสะพานนะ
อือฮะ
นี่ไงนี่ไง เราต้องไป
ทำไมเราจะทอดเหรอ
สะพาน อ๋อทอดสะพานว้า
เออ
อื ม
อุ้ยใครอยู่ซ้ายวะเมื่อกี้ลูก
อยู่ขวาเนี่ยแหละ
ได้ยินปะ มีคนแชปหนึ่งอยู่
ไม่รู้ไม่ได้ยิน
ชิบหายละ
ซ้ายมือ
จะยิงผมมาดิถ้างั้นอ่ะ
จอดเนี่ยแหละจอดเนี่ยแหละ จอดเนี่ยแหละ
มีคนทางซ้ายข้างหลังนะ ระวังเด้อ มันนั่งอยู่
โห
เมื่อกี้ไอ้
มีหน้าน้องโบมา
มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้มันอยู่ใกล้
ซ้ายข้างหลัง พี่ดูหลังให้อยู่นะ
โอเค สวยพี่อุ้ม หู เอ็ม เค สวยครับ อยู่ตรงไหนอะจ๊ะ เป็นขับมาเหรอ
ใช่ใช่
ใช่ใช่ใช่พี่กำลังจะดูหลัง พี่อุ้มพี่อุ้มสไนสไน
Marked a location.
ผมโดนสไนยิงตรงนี้ตรงตรงหินน่ะ
โอเค ไม่เห็นเลยอ่ะ ตายแล้วเหรอ
อยู่หลังต้นไม้อ่ะ
มีควันม่วง
อยู่หลังต้นไม้อยู่หลังต้นไม้
ควันม่วงขึ้นนะพี่เอน
โอเค
ไม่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 พี่อันนั้นตัวแรก
เหรอ มีรถไกลมา
ต้นไม้เนี่ยเหรอ
ต้นไม้นี้พี่
Marked a location.
ต้นไม้นี้ต้นไม้นี้
Marked a location.
ไปแล้วมันวิ่งหนี
สวย
Bravo!
สวย
ลาด
ลาดเขาเดข้างหน้าตายยังอะครับ
ยังอ่ะน็อกปะ
ไป
ยังครับ
เราที่ไปช่วย
พี่ปัทธิพัฒน์พัทธิพัฒน์พัทธิพัฒน์ กับ สุทธิพงศ์สวัสดีค่ะ
โดนหัวโดนหัว โดนหัวไม่ตายไอ้เหี้ย
หัวเข้าป่ะพี่
หัวเข่า
หัวนี่แหละแดงเสือกเลยเมื่อกี้
จริงนะ
โหเอดับว่ะ นึกก็ถึงว่าทำไมมันนอนอยู่นานๆได้จ้ะ
ช่วยได้ป่ะ
อยู่ไหน
ได้ได้ได้อยู่ข้างบ้านทางขวาจ้ะ
พี่ไม่มีสโมกนะ
ไม่เป็นไรพี่มันไม่เห็นเรา
ผมสโมกไปแล้วผมสโมกไปแล้วพี่
ชุบได้แล้วชุบได้แล้วชุบได้แล้ว
โอเค
ชุบได้ชุบได้
สโมกไปให้แล้ว น็อกครับ สวย
สวยครับ
ผมวิ่งไปเติม
อ่ะเขาไปเลยเหรอ
ตัวเอดับป้าที่น็อก แจ้งตำแหน่งให้ผมหน่อย
ขอบคุณค่ะพี่อุ้ม ตอนแรกที่โบเห็นหลังบ้านขวาเป็น
นะครับ
วงมาน่ะเหรอ
น่าจะอยู่ครบนะเพราะเราไม่ได้ไอ้นี่เลย
ต้องเอารถมานะ
ทำไมเราไม่รอให้มันวิ่งอ่ะ
โล่งมากโล่งมากต้องเอารถมา สวยครับ
เออพี่มา
เพราะเราอยู่ในวงนะเนี่ย
ใช่
ผมมาแล้วผมมาแล้ว
เจ็บ
ครับ
พี่ดูซ้ายอยู่ หลังบ้านซ้าย
ตายเลยป่ะเพน
มันอยู่ทางซ้าย
ตายเหรอ เป็นถอยมาน้องบัวคำได้ อุ้ยพี่อุ้มรถพี่อุ้มรถพี่อุ้มรถไปเอารถเร็วพี่อุ้ม พี่อุ้มเอารถมา
เดี๋ยวดิ
พี่อุ้ม พี่อุ้มเร็ว
ไม่ทันแล้วเบน
พี่เบนทันอยู่แต่ว่าพี่มาร์คไม่ทันแล้ว
หมาโกเวอร์มา
ลูกไปหาพี่เบนเลย อ้าวพี่เบนฉีดยาเหรอ เก็บของ
ถามจริงโอ้โหไปหมดเลย
<laughs> โดนไปดิแต่โบเตรียมออกรถ
เอ็ม เค สอง
น้องโบมีชุดขาวๆน้องโบจะต้องไปนอนที่ขาวๆสิเออ
Are you sure you want to do that?
ได้เลย เฮ้ยเป็นไงล่ะ
อุ้ยโอ้โหข้างหลังยิง
บอกแล้วอ่ะบอกแล้ว เฮ้ยบอกนวงแล้ววิ่งแล้วกลางถนนเลย ไม่น็อกว่ะเฮ้ย
นี่นี่
Marked a location.
โดนหนึ่งนัด
มันไม่ตายอ่ะ
เฮ้ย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 
กรุบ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 
ตรงไหนวะ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยมองไม่เห็น
วิ่งแล้วถนน
เกาะเพิ่งเปลี่ยนมามันก็ยิงเกาะหายไปเนาะ
ไม่เห็นแล้วอ่ะ
วิ่งแล้ววิ่งแล้ว
ไปแล้วมันลงไปแล้วครับพี่
หลังห้องน้ำนี้ยังอยู่อยู่บนห้องน้ำนี้เลย
Marked a location.
อยู่ในเหรอ
อยู่ข้างบนเลยจ้ะ
โดนอีกนัดนึง
หลังเข้าปะ
ห้องน้ำในห้องน้ำโดนอีกนั้น
เจ็บหมดเลยอ่ะไม่ตายแบบเฮ้ย
Call me Bubba.
เราอาจจะต้องข้ามก็ได้นะ
อืม ยังไม่เลิกอีกเหรอลูกยังเลยแม่ เพิ่งเริ่มเล่นเองเฮ้ยพี่อุ้มมันมาหาพี่อุ้มแล้ว ตรงนี้
Marked a location.
เรารับหลังก่อนนะ
อีกตัวหนึ่งกำลังจะวิ่งมา อยู่ตรงแถวบ้านเป็น
Marked a location.
สองตัวป่ะ บ้านขวาก็มี
มันวิ่งซ้ายไม่ได้
โดนอีกนัดนึงโดนอีกนัดนึง
พี่พี่จะยิงมันได้
ในบ้านเนาะ
สวย
อุ้ยเอดับ
sniper อยู่ซ้ายมือนะ
ก็มาเลยครับ อยู่ตรงนี้ เฮ้ยไม่โดนไปเลยนะ เออ จะยิงน้อง
sniper โดนหัว
ใช่ อยู่บ้านนี้
ร้อย
อยู่บ้านขวาตัวเดียว เอ้ยสองตัวพี่เวนสโมกละ อาจจะคิด มีสักกว่า
โดนวงโดนวง
ตอนวงแดกตอนวงแดก
<laughs> Uh.
ตายหนึ่ง sniper ตาย
ตาย
เอ๊ะ ตัวที่น้องโบยิงที่บ้านดิตายหนึ่ง
ตายหมดเลยนี่ใช่ป่ะเพราะเพื่อนมันตายอ่ะ
ไม่รู้
น่าจะตายวงตายวงเรียบร้อยเรียบร้อยหมดแล้ว
เหรอ เหลือแต่ฝั่งนู้นเหรอเหลือ
ใช่ใช่
เอ้ยติด เหลือสี่ตัวเหรอ
อยู่แต่ฝั่งนู้น
อืม
ฝั่งนู้นไม่เห็นแล้ว
ถ้ามันมามันจะมาใต้สะพานนะ
หรือยัง ไอ้
เหลือสี่ตัวนะครับ
สวยพี่อุ้มตรงไหนอ่ะ
น็อกอีกแล้วน็อกอีกหนึ่ง
ตรงไหนพี่อุ้มน็อก
ไอ้บ้านนี้ บ้านนี้ชั้นสอง
Marked a location.
บ้านนี้มีสโมก
Marked a location.
ว่ารักเธอ พี่วินเหรอ
อุ้ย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 ใจเย็นๆอย่ายิงค่อย
พี่วินสวัสดี พี่วินเล่นอยู่ปะ
ยิงจากตรงนี้
ไม่รู
ไม่รู้ครับไม่เห็น
้
ไม่
ชุดน้องบัวขาวสวยไหม
อ๋อ บ้านนี้พี่อุ้ม
Marked a location.
ชั้นล่าง
อ่า
โดนนัดหนึ่ง
ตรงประตูนั่นแหละ ก็เคาะแม่นนะ
ฉันบอกว่ารัก เธอ ยัง ให้ฟัง
ไม่มากันเหรอ
ฉัน เพียงอะไร
สองสามตัวนะเบนซ์
น้องโบ น้องโบดูข้างล่างซ้าย สวย
น็
สวย
ครับ
อกหนึ่งชั้นล่าง
พี่อุ้มอยู่ในวงวะเนี่ย
น้องโบอยู่
เอ่ออยู่ครับ
โอเค
พี่พี่ดูฝั่งขวาขวาล่างหน่อยนะ
ที่ดูบ้านนั้นอยู่อะ
โอเค
ข้างล่างวิ่งแล้วตัวหนึ่ง
ฝั่งขวาเหรอ
นี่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 
ใช่
โอ้ตาย
ตายแล้วแหละ
โซนหนึ่ง
ตัวนั้น
Watch out!
หมดเรียบร้อย
<laughs> มันใส่ชุดเหมือนโบเลย